หลุมฝังซากหมูจำนวน สามสิบห้า ตัวของเกษตรกรในตำบลโพนสูง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด คือร่องรอยของความสูญเสียที่ยากจะทำใจ หมูของเขาและเพื่อนบ้านเริ่มป่วยและตายเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ซึ่งได้ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจหาโรค ก่อนจะเข้ามาฆ่าหมูทุกตัวในคอก เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคระบาด และทำเอกสารเพื่อให้เขารับเงินเยียวยา ห้ามไม่ให้ถ่ายภาพหมูป่วยหมูตายเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์
ที่จริงแล้วนะครับในในในความรู้สึกผมเนี่ยเมื่อหมูผมเป็นโรคนะครับ ผมก็เป็นห่วงว่าพี่น้องทางอื่นที่เป็นที่ติด ผมที่เจตนาที่ความหวังดีจาก เพื่อนเกษตรกรนำกันนะครับเรียกว่าสิ โพสต์ เกี่ยวกับเลี้ยงหมูตายหมูติดเชื้อ เขาเจ้าก็บ่ให้โพสต์นะครับบ่ให้ มีการสื่อสารต่างๆเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ ก็เลยได้ครับไปนะครับ
เกษตรกรต้องป้องกันโรคทั้งกางมุ้งและไม่ซื้อหมูแช่แข็งที่นำมาขายในชุมชน หรือเนื้อหมูราคาถูกที่อาจเป็นต้นต่อการแพร่ระบาดเชื้อ และได้แต่ตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดเจ้าหน้าที่ถึงพยายามไม่ให้พวกเขาเผยแพร่ข่าวเรื่องหมูตาย ทั้งที่เกิดกระแสข่าวว่าโรคที่ระบาดอาจเป็นโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร หรือ เอ เอส เอฟ เกษตรกรบางคนขายหมูป่วยออกจากคอกแทนการแจ้งเจ้าหน้าที่มาทำลาย แสดงว่าช่วงหมูป่วยเนี่ยมีทางโคราช
อืม ครับมีโคราชมาเอามาจับไปหมูป่วยเขาซื้อถือไหม เขาก็เลยมาเอา
เพิ่นเอารถหยังมาขนค่ะ
รถปิกอัพครับ มัน
ค่ะแสดงว่าช่วงหมูป่วยมีการเคลื่อนย้ายหมู
มีครับมีแน่นอนเลยเคลื่อนย้ายหมู บ่รู้ว่าจะไปติดไสแน่ผมว่า
โรคระบาดหมูที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าของฟาร์มหมูขาดทุนและเป็นหนี้ นี่คือฟาร์มหมูในจังหวัดร้อยเอ็ดมีสภาพอย่างที่เห็น เจ้าของตัดสินใจขายฟาร์ม แบกรับสภาพขาดทุนกว่า สิบ ล้านบาท เหลือโรงเรือนบางส่วนไว้เลี้ยงไก่ และเริ่มทุบบางส่วนเพื่อนำเหล็กมาขายเป็นรายได้ ระหว่างรอเงินเยียวยา หนึ่งล้านแปดแสนบาทจากภาครัฐ
บ่มีทุน
เขาพยายามขอร้องไม่ให้เจ้าหน้าที่ฆ่าหมูยกฟาร์ม
เอาหยังมาเฮ็ด ก็มาสิลงได้บ่โรคมันจังซี่
ขอให้เหลือตัวที่ยังแข็งแรง เพื่อที่จะส่งขายโรงเชือด ให้พอมีเงินมาใช้จ่ายหนี้ค่าอาหารหมูเกือบ สามแสน บาท แต่ถูกปฏิเสธ หมู หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวถูกฝังกลบทั้งหมด
เพิ่นมานี่เพิ่น พวกสัตวแพทย์มานี่ ตัวได้เป็นบ่เป็นก็ตาม เพิ่นฉีดยา ตายเบิด
ให้ตายหมดทั้งคอกเลยพัน
ครับ ตัวดีๆอยู่นี่เพิ่นก็คนงานเพิ่นหลายเนาะ เป็นสิบสิบคนก็ลากออกมาตัวหน่อยตัวเนี้ยกองทออีหยังนี่ เอารถแมคโครจกไปทิ่มพุ่น ลงคลองค่าจ้างนี่ สี่ห้าหมื่นหกหมื่นพอแล้วครับ จำบ่ได้ผมเบิ่งบ่ได้เลยผมน้ำตาตกในท้องเลยว่า
เป็นเจ้าหน้าที่จาก
อืมบ่เคยเห็นนะ บ่เคยเห็นเป็นแบบนี้ขาดทุนครับ
ThaiPBS ได้รับข้อมูลจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูภาคอีสาน อ้างว่าช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกเขาถูกบริษัทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด หลอกขายลูกหมูในราคาถูก แต่เมื่อเลี้ยงได้ไม่กี่วันก็ทยอยตายจนหมด มีคนหลงเชื่อไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คน สูญเงินรวมกันกว่า สิบ ล้านบาท เมื่อตรวจสอบพบว่าบริษัทปิดไปแล้วพบเพียงเอกสารร้องเรียนและหมายศาลที่ถูกฟ้องในข้อหาผิดสัญญาซื้อขายและเรียกค่าเสียหาย โดยอ้างว่าบริษัทแห่งนี้ได้นำลูกหมูป่วยมาขาย จากนั้นลูกหมูแพร่เชื้อให้หมูในฟาร์ม หนึ่งในผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกหลอกซื้อหมูป่วย เขายอมรับว่าซื้อเพราะราคาถูก หมูที่ซื้อมาและหมูเก่าในคอก ยี่สิบสาม ตัว ถูกเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าทำลายเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เงินเยียวยาเฉพาะหมูเก่าเป็นเงินกว่า หนึ่งแสน บาท หมูถูกระบุว่าติดเชื้อ พี อาร์ อาร์ เอส
แม่น หมูหมูป่วยนี่คือเอามาขายได้ แล้วเขาคือบ่ผิด
เขาคือบ่มีความผิด
แม่นเขาคือบ่มีความผิดอีหยัง เฮาก็เห็นว่าเออมันพอซื้อพอเลี้ยงแม่นบ่ก็มาอยู่บ้านใหม่ก็อยากเลี้ยง ก็เพื่อว่า ก็สิได้มีอาชีพมีหยังไปแม่นบ่ล่ะคือเฮาตกงานมาแล้วจั่งซี้แหม
เกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงหมูบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลโรคระบาดเป็นสิ่งจำเป็น เพราะพวกเขาไม่มีเงินทุนเหมือนฟาร์มขนาดใหญ่ ต้องเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้หมูติดเชื้อ และที่สำคัญหากรู้ว่าเป็นเชื้อ เอ เอส เอฟ ก็จะไม่ซื้อหมูจากภาคอื่น หรือขายหมูป่วยส่งโรงเชือด และอยากให้กรมปศุสัตว์ควบคุมไม่ให้มีการขนย้ายสัตว์ป่วยข้ามพื้นที่มาขาย ซึ่งจะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคได้ ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน